ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการกงสุลพาไปดูนะครับใน ซีรีส์นะครับ Success Stories นะครับคนไทยที่เติบโตและใช้ชีวิตในเยอรมนีนะครับในวันนี้นะครับทางรายการก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มาสัมภาษณ์นะครับคุณชงโคสนิทวงศ์ณอยุธยานะครับหรือว่าคุณเมย์นะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณเมย์แล้วกันนะครับซึ่งเป็นเจ้าของเพจนะครับมาเจอ
ค่ะ
Education นะครับซึ่งมีผู้ติดตามจำนวนมากนะครับคุณเมย์ครับอยากจะให้คุณเมย์ช่วยเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่าคุณเมย์เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไงครับถึงได้มาทำงานใช้ชีวิตในเยอรมนี
ค่ะ ได้ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะที่กำลังฟังอยู่เนาะก็ชื่อเมย์นะคะตอนนี้ก็อยู่เยอรมันได้ประมาณเกือบสามปีแล้วค่ะตอนแรกเลยเมย์ไม่ได้อยู่ที่ประเทศเยอรมนีค่ะก็คือได้เรียนที่ประเทศอิตาลีแล้วก็เอ่ออยู่ที่อิตาลีสักสักพักหนึ่งค่ะ
อ่า
จากนั้นก็ได้ศึกษาว่าเอ่อประเทศไหนน่าอยู่ที่สุด
ครับ
ในยุโรปอะค่ะก็ได้มาค้นพบว่า
อืม
เยอรมันเป็นเยอรมนีเป็นประเทศที่น่าเอ่อเศรษฐกิจดีที่สุดในยุโรปค่ะก็เลยเริ่มสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเออฉันน่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนาะก็เลยพยายามค่ะหาพยายามทั้งหางานเริ่มเรียนภาษาทุกอย่างเลยแล้วสุดท้ายลงเอยมาเนี่ยค่ะก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ
ได้รู้ภาษาเยอรมันมาก่อนไหมฮะ
ใช่ เอ่อตอนแรกอะค่ะก็คือไม่รู้เลยแล้วต้องแบบตอนนั้นรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรในการเรียนภาษาเยอรมันนะคะเพราะว่าแบบภาษาเยอรมันมันก็มี
อืม อืม เนี่ย
<laughs> หลากหลายที่แบบ
ใช่ใช่
เอ่อทั้งคำนามแล้วก็ทั้งเพศด้วยค่ะใช่ก็ตอนแรกก็ไม่รู้จนกระทั่งรู้สึกว่าโอเคมันเริ่มมีความสัมพันธ์ในการเรียนภาษาเยอรมันแล้วเราก็ต้องพยายาม
อืม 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 ครับ
มากขึ้นค่ะใช่ค่ะ
โอ้ นอกจากภาษาแล้วนะครับคิดว่าอะไรที่เป็นความท้าทายในการใช้ชีวิตในการทำงานในสภาพสังคมแล้วก็วัฒนธรรมที่แตกต่างไปจากบ้านเราอืม
ก็แน่นอนละค่ะว่าก็คือเรื่องอาหารนั่นเองค่ะอาหารเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็
อาหารอ๋อ ครับ
เอ่อเหมือนเป็น ดี เอ็น เอ ในตัวคนไทยเลยนะคะว่าเออถ้าเราไม่ได้กินอาหารไทยหรือขาดพริกไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยขาดอะไรไปในชีวิตนะคะอัน้นี้เป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากๆเลยถ้าใครที่กำลังจะมาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะแนะนำให้ฝึกทำอาหารมาก่อนนะคะ
โอ อืม
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย ไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าเออเราคิดถึงอาหารไทยจังเลยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เมย์อยากแนะนำทุกๆคนเลยค่ะ
เพจชื่อชื่อมาเจอ
ใช่ค่ะเพจว่า
Education มันมันคืออะไรฮะมาเจอ Education แล้วมันเพจนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ
อ่าเพจมาเจอ Education เรา
อืม
ตั้งใจค่ะว่าให้ทุกคนที่อยากที่จะมาเจอมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือมาพบ
อืม ครับ
ทั้งอ่า ประสบการณ์ที่ประเทศเยอรมนีหรือว่าทุกคนคนไทยที่ประเทศเยอรมนีค่ะก็เราจะช่วยส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหมือน
อืม ฮะ
guideline ให้คนไทยที่อยู่เมืองไทยอะค่ะได้มีความเข้าใจว่าเราจะมาที่มาอยู่ที่ประเทศเยอรมนี
อืม ฮะ ฮะ
อย่างเอ่ออย่างสบายใจแล้วก็
อืม
รอบรู้ได้ยังไงก่อนที่จะมาประเทศเยอรมนีค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ครับครับโอ้ขอบคุณมากครับวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับ ข้อคิดนะครับข้อแนะนำที่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็
แน่นอน
ทางรายการกงสุลพาไปดูนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับขอให้เพจ มาเจอ Education นะครับประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ครับสวัสดีนะครับ
ก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ